ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่ตัวเองทำสเก็ตเข้าไปเนี่ยมันเหมาะสมมันงดงามแค่ไหนเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะ รู้ว่ามันดูแล้วขัดขัดเขินๆยังไงไม่รู้ แต่พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าการเก็บผลมะม่วงแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะของคนอินเดีย แล้วก็ ทรงทำท่าประกอบด้วย ทำท่าทางขยับขากางเกงแล้วแบบ บีบเงยนิดหนึ่งนะทำเป็น action นิดหนึ่งแล้วก็บีบผลมะม่วง เพราะว่าคนอินเดียเนี่ยจะ กินจะทานผลมะม่วงแบบนี้ และอยู่ในท่าทางที่งดงามด้วย เป็นดราม่านิดๆ <laughs> ในเรื่องของเป็นดราม่านิดๆผมก็เลยได้ตรงนั้นเลย
ต้นมะม่วงอันปรากฏในพระชาดกพระมหาชนก เป็นปริศนาธรรมอันตีความได้หลายใน ประกอบด้วยต้นมะม่วงหนึ่งมีผลอันโอชะ กับอีกหนึ่งซึ่งไร้ผลยังแต่ใบเคี้ยวสดเต็มต้น
วางรูป ให้มันคู่กันเพราะว่าถึงตอนนี้เป็นตอนที่ กำลังจะบอกคน ว่านี่แหละคือสิ่งที่ เราต้องมาเปรียบเทียบกันแล้วแหละระหว่างสิ่งที่มันมีคุณค่ากับสิ่งที่มันไม่มีคุณค่า ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
มะม่วงซึ่งออกผลอันโอชะ ภายหลังพระราชาคือพระมหาชนกเสวย บรรดามหาชนต่างก็ยื้อแย่งหวังจะเชยชิมบ้าง แต่ทว่ากระทำด้วยความละโมบและเคล้าต่อผลอันจะบังเกิด จึงฉกฉวยกอบโกยจนมะม่วงนั้นแทบสิ้นไป
มะม่วงมันให้ผล ให้ประโยชน์ ให้ผลไม้ให้กินแล้วมันก็น่าจะมีบุญคุณต่อคนที่ได้กินผลมะม่วงมาแล้วทำไมต้องทำลายเมื่อทำลายแล้วเนี่ย แทนที่จะได้กินต่อไปมันก็ไม่ได้กิน มันหมดไปแล้ว
ซึ่งผมคิดว่ามันก็คงเหมือนอย่างสภาวะปัจจุบันนี้ที่เรามีความล่มทาง เศรษฐกิจนะครับซึ่งมีผลมากพระองค์ท่านก็ให้รู้ว่าการที่เราจะบริโภคนั้นควรจะบริโภคอย่างเพียงพอและบริโภคอย่างยั่งยืนเพื่อที่จะหลังจากที่เราเก็บแล้วเนี่ยต้นมะม่วงก็ยังอยู่และยังสามารถที่จะให้เป็นผลต่อคนอื่นๆต่อไป
มะม่วงในบทพระราชนิพนธ์หากจะเปรียบกับแผ่นดินไทยก็คงเป็นเช่นกัน โดยผู้คนสนใจแสวงประโยชน์ใส่ตน จนละเลยการรักษาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน โดยรู้เท่าไม่ถึงการว่า นั่นคือการทำลายตนเอง ด้วยแม้นแผ่นดินสิ้นประโยชน์ให้แสวงหา คนไทยจะอยู่ได้อย่างไร
เหมือนอย่างบทพระราชนิพนธ์สุดท้ายที่ผมพูดถึงว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนตามกระแสพระราชดำริคืออะไร การพัฒนายั่งยืนคือการพัฒนาที่ สร้างความพอดีระหว่างอนุรักษ์กับพัฒนา
ด้วยความเพียรอันตั้งมั่นบนสติและปัญญา พระมหาชนกจึงไม่ได้เพียงคิดท้อแท้ปลงสังเวชต่อความละโมบและความเขลาของผู้คน กลับยังคงพระราชทานการแก้ปัญหาด้วยสติในการฟื้นฟูต้นมะม่วงไว้ถึง 9 วิธี ซึ่งหากจะพิจารณาโดยลึกซึ้ง ก็จะพบความหมายของความสมดุลระหว่างอนุรักษ์และพัฒนาได้อย่างชัดเจน
ที่นี่ น้ำจะท่วม แน่นอน